สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ ร้านหมานเจริญเชียงกงนะครับผมวันนี้ผม ก็จะมารีวิวในร้านนะครับผมว่ามีรถอะไรเข้ามั่งเนาะหรือว่ามีรถ รุ่นอะไรใหม่ๆที่พี่แบบ ยังไม่เห็นหรือว่ายังไม่ได้นี้กันนะครับผมอันนี้ผมก็จะพาเดินดูนะ มีเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะพี่อย่างนี้ก็เป็น Suzuki Smash อันนี้เป็นรถแบบไอเขาเรียกว่าพวกเรียวก้านะเป็นรถพวกเรียวก้าพวกซีเรียวก้าเนาะพวก อันนี้ก็เป็นพวก ยามาฮ่า <coughs> เทียร่านะครับผม เบล เอส แอล อะไรพวกนี้นะ มีมีหมดนะครับผมเกือบทุกรุ่นนะพวกฟิโน่นี้ก็อันนี้จะเป็นฟิโน่หัวฉีดนะมีโอแบบฟิโน่มีโอฟิโน่หัวฉีดนี่ก็มีหมดนะครับผมจะเป็นมีโอตาโตหรือเขาเรียกว่าไอ้มีโอตัวซีสองอะเนาะมีโอตาโตมีเล่มมีทะเบียนก็ จบ พอได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรียวก้า ไอ้คันไหนที่พี่เห็นแบบคันไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงหรือว่าที่พี่เห็นอยู่ในกล้องเนาะก็สามารถแบบ ทักเข้ามาถามได้เลยครับผมแบบหยุดคลิปแล้วก็แคปภาพหน้าจอนะครับผมแล้วก็ส่งเข้ามาถามในบ้านฟ้าได้เลยครับผม เพจร้านหมาเจริญเชียงกงนะครับผมทักเข้ามาเลยครับมีผู้ติดตาม เก้าหมื่น หรือแสนคนนี่แหละพี่พี่ลองทักเข้ามาดูครับผม <coughs> นี่เราผมพาเดินดูเรื่อยๆนะครับผมว่า มีเยอะนะรถเข้าใหม่หรือว่ารถเข้าเก่านี่ก็จะเป็นพวกที่เอาไว้ขายเหมือนกันนะครับผมนี่ก็ ที่เขาแบบอันนี้เขาจะทำแบบ ยังไงขายหน้าร้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่กันไปนะครับผมลองทักเข้ามาถามเฮียหมานมีโอตัวเก่ามีโอตัวแรก ไปกันต่อนะ เดี๋ยวผมจะพามาเดินดูฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ อันนี้ที่พี่เห็นกันหลายๆคลิปแล้วเนาะอันนี้เป็น เดี๋ยวผมมาเป็นดีพวก ที แซด ที แซด เอ็ม ที แซด เอ็ม ที แซด อาร์ แล้วก็ <coughs> วี อาร์ เออ สามรุ่นจะจอดอยู่ตัวแถวๆตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนู้นจะเป็น โซนไอ้ ล้อรถ ล้อหน้าล้อหลังพวกของคอสิบสี่แล้วก็คอสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็จะฝั่งนู้นจะเป็นโซนพวกล้อแม็ก นี่ผมพาเดินดูเรื่อยๆนี่ คาวาซากิวิกเตอร์ อันนี้ก็ สตาร์ทติดขี่ได้ขี่ได้ปกตินะครับผม ไปกันต่อนี่ ที แซด อาร์ นะครับผมนี่ ที แซด อาร์ สำหรับคนที่สายชอบสายยามาฮ่านะผม ที แซด อาร์ มีเล่มมีทะเบียนเนาะแล้วก็มี ที แซด เอ็ม <coughs> ไปกันต่ออันนี้จะเป็น แอล เอส นะครับผมจอดอยู่ตรงนู้นเนาะแล้วข้างหน้าตรงนู้นไกลๆไกลๆนู่นเลยก็จะเป็นพวก ที แซด อาร์ ที แซด เอ็ม เนาะ นี่ผมพาเดินดูเรื่อยๆใน แอล เอส นะพี่ แอล เอส แอล เอส แอล เอส นี่ เป็น Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะ ผมพาเดินเรื่อยๆเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผม พาไป ตัวนี้พี่น่าจะเห็นกันดูแล้วน่าจะเป็นพวกโซนเวฟเนาะเป็นพวกเวฟร้อย เวฟร้อยเอสเวฟร้อยยูบ็อกหรือเป็นพวกเวฟร้อยยี่ห้าอะไรพวกนี้ส่วนมากจะจอดตรงนี้นะครับผมผมพาไปดูโซนนู้น <coughs> มา อันนี้ก็อีกโซนหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นพวกโซนพวกไอ้รถ อาร์ สิบห้า ซี บี อาร์ หรือว่าจะเป็นพวก Spark หนึ่งสามห้านะครับผมที่อยู่ตรงนี้เนาะพวก เอ เอส อาร์ พวก ซี บี อาร์ ตัวหัวฉีดตัวคาบูเนาะ มีหมดมีเกือบหมด อันนี้เป็นไอ้อะไร G S G พี เอ็กซ์ เอออันนี้เป็นรถ จี พี เอ็กซ์ นะครับผมนี่ ซี บี อาร์ สำหรับคนที่อยากได้เครื่อง พร้อมชุดไฟนะครับผมร้านเฮียหมานแล้วก็มีจัดมีเล่มมีทะเบียนให้พร้อมด้วยนะครับผม แยกเครื่องได้อยู่นะแต่ส่วนมากก็ต้องถามเฮียหมานทักก็มาถามหาแฟนเพจได้เลยพี่หรือพี่อยากจะมาดูหน้าร้านหน้าร้านก็ตั้งอยู่ตรงข้างกับปั๊มคาเทคนะครับผมอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงหนองแปนนะ พี่ลอง search ใน Google ก็ได้ผมว่าร้านหมานเจริญเชียงกงเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับผมที่เขาปักหมุดไว้เป็นสาขาสองพี่ต้องเป็นหมุดสาขาสองสาขาหนึ่งเขาจะพาเข้าไปร้านเก่านะร้านเก่าเขา ย้ายออกมาข้างนอกแล้วนะ ผมพาเดินดูต่อนี้จะเป็น Spark หนึ่งสามห้านะครับผมกับ Spark ร้อยสิบห้า ไอ จะอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ก็เป็นพวก อาร์ สิบห้า ไปกันต่อฮะ นี่อ่าฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้จะเป็นพวก เอ็น เอส อาร์ มีเล่มเป็นทะเบียนนะครับผมอันนี้ก็เป็น เอ็น เอส อาร์ ตัวตาเหลี่ยมนะครับผมตัวแรกเนาะตาเหลี่ยมนี่ อันนี้จะเป็นตัวไฟคู่แล้ว สำหรับใครที่ชื่นชอบ เอ็น เอส อาร์ นะผมสายสองจังหวะนี้ มีเยอะเลยนะครับผม นี่ จอดเรียงรายกันเต็มเดียวนี่ดู อันนี้จะเป็น Honda Beat ฝั่งนี้จะเป็น Honda Beat นะครับผม Beat R Beat A Beat New Beat อะไรก็มีฝั่งนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูต่อนะ มา อันนี้ก็เป็นโซนแบบพวกสายพานแล้วเนาะที่พี่เคยเห็นเห็นใน ทุกคลิปก่อนก่อนเนี่ยก็จะถ่ายให้ดูประจำนะครับผมมันจะเป็นพวก รถเก่านะแต่ส่วนมากรถเก่าจะอยู่โซนนู้นเนาะโซนโซนข้างหน้านู้นเยอะโซนรถเก่า สำหรับสายปั้นเนาะผมพวกรถซีพวกรถรถคลาสสิกอะไรพวกนี้เนาะถูกใจเลยล่ะมาทีนี่ไม่อยากกลับเลยนะพี่นะ อันนี้ก็จะเป็นพวก สายพาน สายพานก็จะมีเกือบทุกรุ่นเหมือนกันนะผมนี่เช่นนูโวนูโวคันนี้ก็มีเล่มมีทะเบียนนะครับผม ลองทักเข้ามาถามเฮียหมานได้ครับนูโว เอ็ม เอ็กซ์ นะ เนี่ยผมพาเดินตู้ต่ออันนี้ Honda Sumo X Sumo X นี่มีอยู่หลายคันอยู่เหมือนกันนะครับผม ที ที เอ็กซ์ หรือว่าจะเป็น Honda Dash Honda Dash เนี่ยก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะครับผม ลองทักเข้ามาถามเฮียหมานได้เหมือนเดิมครับ Honda Dash เยอะอยู่ไหม มีหลายคันอยู่นะพี่ทั้ง Dash New Dash เก่าเนาะนี่นี่ Dash New นี่ Dash New นี่จะเป็น Dash ตุดตัดเขาเรียก Dash ตุดตัดเด็ดตัวเก่า ไอ้เป็นนี่พวกรถเก่านะพี่เนาะพวกรถซีพวกรถอายุก้าหรือว่าจะเป็นพวกรถจีแล้วพวกนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะผม นี่ชาลีชิปปี้แล้วพวกนี้ คันเล็กๆตรงนู้น ไม่เห็นนะ รถเก่าๆอยู่โซนนี้นะผมจะเป็นพวกไนท์หรือว่าเป็นพวกโซนิกนะครับผมโซนิกจะอยู่โซนโซนนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูไป อันนี้ก็โซนิก <coughs> ไปผมพาเดินดู นี่อันนี้จะเป็นโซนิก โซนิกลูกโต ลูกจะเป็นรถโซนิกแต่งรถโซนิกธรรมดามีเล่มมีทะเบียนมีหมดนะพี่ ตัวคันธรรมดาเนี่ยอย่างนี้ก็จะเป็นธรรมดาล้อแม็กนะ นี่อันนี้เป็นโซนิกแต่งโซนิกแต่งก็มี นี่โซนิกหัวซีบีก็มี ลองทักเข้ามาถามได้เลยครับผมนี่ เยอะเยอะเยอะนี่โซนิก คันนี้จะเป็น หัวซีบีนะ เยอะวันให้พูดวันนี้ก็ไม่หมดนะมีหลายรุ่นอยู่ เยอะเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกโซนดีกว่านะเป็นโซนที่เขาแบบเป็นรถเลย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นโซนรื้อรถส่งอะไหล่ให้ลูกค้านะครับผมอันนี้จะเป็น พวกแดดหรือว่าจะเป็นพวก อาร์ สิบห้า นี่ก็ Yamaha Finn นะ หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ Fin นี่ มีพวกเว็บร้อยเว็บร้อยสิบ ไอ อันนี้ก็ รอ รอยื้อรอแยกอะไรส่งลูกค้าเวลาลูกค้าสั่งของนะครับผมอันนี้ก็จะมี standby ไว้ให้เนาะ นี่ Yamaha Finn ดัด ซูโม่หรือพวก เค เอส อาร์ หรือใครที่อยากได้ เค เอส อาร์ แบบ เอาไปขี่นะแต่งวิบากท่อคู่นี่ก็ เอ เอ อาร์ ท่อคู่นี่ก็แยกได้เหมือนกันนะผมแยกอะไรได้อยากได้อะไรก็ทักเข้ามาถามได้เลยครับผม ในแฟนเพจเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้เป็น เค เอส อาร์ เนาะ นี่จะเป็นโซน เค เอส อาร์ เค เอส อาร์ ก็เยอะ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ก็เยอะ นี่ มันจะเป็น หนึ่งร้อยสิบ ไอ โครงกงโครงไก่เนาะหนึ่งร้อยสิบ ไอ ธรรมดามี มีเกือบครบหมดเลยนะพี่นะลองทักเข้ามาถามได้เลยครับผม ผมพาเดินดูไวๆเนาะพวกซูโม่เอ็กอะไรพวกนี้ นี่อันนี้เป็นพวกรถโซนลื้อนะครับผมแล้วมีพวกรถสายพานมีโอมิโอเองไม่ว่าจะเป็นพวกรถ ที่เป็นปีโน่คลิกหรือว่าอะไรก็อยู่โซนนี้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาเดินดูเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เขาก็ แกะอะไรลูกค้านะครับผมพวกโซนิกโซนิกวันนี้ก็จะขายแกะเครื่องแกะชุดโครงชุดชัดขายแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรภายในเครื่องหรือว่าอะไรก็สอบถามเฮียหมานได้เหมือนเดิมนะครับผมพวกคลิกร้อยห้าพวกโซนิกหรือว่าจะเป็นสปาร์คหนึ่งสามห้าหรือว่าจะเป็น จี พี เอ็กซ์ Demon Demon นี่เราก็แยกอะไรเหมือนกันนะครับผมนี่เขาก็แยกแยกแยกอะไร แยกแยกเชือกฝาไปเนาะเอออย่างนี้ก็เป็นพวก อะไรอะซีโซ อันนี้ไม่แน่ใจเนาะผมว่า อยากได้หรือว่าอยากอะไรก็ลองทักเข้ามาถามเฮียหมานด้วยครับผมมันพวก วิบากแดดแดดวิบากเนาะอันนี้แดดแปลงวิบากนะครับผม ลองทักเข้ามาถามเฮียหมานได้พี่อยากได้ท่อหรืออยากได้อะไรก็ ทักมาถามได้เลยครับผมอันนี้เป็นโซนแยกอะไรนะครับผมนี่เป็นโซนิก ในส่วนมากโซนิกเขาจะแกะชุดคาร์ดไปแล้วนะผมอ่ะวันนี้น่าจะมีประมาณเท่านี้นะพี่นะเดี๋ยวก็วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผมว่า ยังไงก็ลองทักเข้ามาถามในแฟนเพจร้านหมานเจริญเชียงกงกันได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอกราบลาสวัสดีครับ